Trump จะถูกศาลสูงนะคะ ตัดสินในเรื่องของประเด็น Tariff นะคะ ในสัปดาห์นี้ นักวิเคราะห์มองไว้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร คลิปนี้เรามีคำตอบค่ะ หากมาดูนะคะก็คือตอนนี้เนี่ย Trump เนี่ยเขากำลังโดนในเรื่องของว่าการที่เขาเรียกเก็บภาษีต่างๆเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ หลายๆนักวิเคราะห์ก็มองไว้ว่า Trump เนี่ยน่าจะต้องโดนนะคะ ในส่วนของตัวการคืนภาษีทั้งหมดนะคะ ไปให้กับทางประเทศต่างๆนะคะ ที่มีการเรียกเก็บมานะคะ โดยนักวิเคราะห์มองไว้ว่าผู้นำเข้านะคะ ที่โดนเก็บภาษีไปเนี่ยอาจจะต้องทำการยื่นขอนะคะ เงินคืนนะคะ ทางด้านภาษีเนี่ย refund ด้วยตัวเองนะคะ มากกว่าที่ทางสหรัฐเนี่ยจะทำการเป็นระบบอัตโนมัติคืนให้กับผู้เสียภาษีนำเข้านั่นเองนะคะ เราก็มองว่าอย่างนั้นแต่ถามว่าผลกระทบที่ออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะหนึ่งเลยเนี่ยถ้าหาก Trump เนี่ยมีการคืนภาษีจริงๆนะคะ เราคิดไว้ว่าก็จะทำให้หนี้สหรัฐเนี่ยมันมีการบวมขึ้นหรือว่าโตขึ้นนะคะ bond yield ของสหรัฐเองเนี่ยก็อาจจะมีการดีดตัวขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าหากสหรัฐเนี่ยมีการมีหนี้เพิ่มขึ้นมากตามที่ผลมีการประกาศออกมาคำตัดสินว่ามันมีการผิดกฎหมายนะคะ ก็จะทำให้สหรัฐเองเนี่ยจะต้องออกพันธบัตรเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเมื่อออกพันธบัตรเพิ่มมากขึ้น อุปสงค์ในตลาดมีมากขึ้น ก็จะทำให้ตัว bond yield เนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมา ก็อาจจะทำให้ส่งผลกระทบเชิงลบนะคะ ต่อนักลงทุนที่เลือกลงทุนในตัว US Treasury หรือว่าตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในช่วงนี้ได้นะคะ ถัดมาเลยนะคะ เราก็มองว่านักวิเคราะห์หลาย ๆ ที่เนี่ยมองว่าถึงแม้นะคะว่า Trump เนี่ยอาจจะมีการในส่วนของตัวคืนภาษีจริงนะคะ แต่เราคิดว่า Trump เนี่ยน่าจะมีการออกนโยบายอื่น ๆ นะคะ ที่จะออกมาชดเชยนะคะทำให้ Trump เนี่ยอาจจะไม่ต้องคืนภาษีทั้งหมดได้นะคะ และเราก็มองว่าในส่วนของตัวภาษีตรงนี้เนี่ยอาจจะกระทบแค่ในส่วนของตัวภาษี tariff เท่านั้นนะคะ ภาษีที่เกี่ยวกับนโยบายความมั่นคงนะคะ อย่างพวกเหล็กและอลูมิเนียมต่างๆเนี่ยเราคิดว่าไม่น่าได้รับผลกระทบนั่นเองค่ะ ในส่วนของภาษีที่เราคาดไว้ว่าน่าจะได้รับผลกระทบเนาะและคิดไปว่า Trump เนี่ยน่าจะออกนโยบายต่างๆออกมาแทน ก็เช่นในส่วนของตัว Section 122 นะคะทำให้ Trump เนี่ยอาจจะเลือกเก็บภาษี 15%กับทุกประเทศแทนได้นะคะทำให้ Trump เนี่ยอาจไม่ต้องคืนภาษีที่เก็บมาทั้งหมด และถามว่ามี section อื่นหรือ section ใดบ้างนะคะ และเรามีความกังวลต่อ section 122 ไหม สามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะคะ และคลิปเต็มนะคะ
อยากทราบคลิปเต็มนะคะ สามารถติดตามกันได้ทางช่องทาง YouTube FinMyStyle ค่ะ